สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด อุทาหรณ์ลืมปิดวาล์วถังแก๊สบึ้มสนั่นอัดร่างกระเด็นครอก5ชีวิตหนูน้อย6ขวบโคม่า จากกรณีเกิดเหตุแก๊สรั่วเกิดระเบิดขึ้นภายในห้องแถวเลขที่54หมู่ที่9ตำบลสวนดอกไม้อำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีเป็นเหตุให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ5รายคือเด็กหญิงสิรินทิพย์เย็นจิตหรือน้องน้ำเพชรอายุ6ปีเด็กหญิงกาญจนาภาสัตยาคุณอายุ8ปีนางสาวศิรานีเย็นจิตอายุ41ปีนางสาวรุ่งอรุณสาคเรศอายุ46ปีและนายชวันวิทย์เย็นจิตอายุ33ปีซึ่งทั้งหมดได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสระบุรีก่อนที่ทางโรงพยาบาลสระบุรีส่งตัวเด็กหญิงสิรินทิพย์เย็นจิตหรือน้องน้ำเพชรไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์และส่งตัวนายชวันวิทย์เย็นจิตไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชจังหวัดลพบุรีล่าสุด 19 สิงหาคม 2563 ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปยังจุดเกิดเหตุพบลักษณะเป็นบ้านพักคนงานปลูกติดกัน10หลังด้านในห้องพักที่เกิดเหตุถูกไฟไหม้และเปลวเพลิงลามเรียไปทั้งหลังโดยมีเจ้าหน้าที่เข้าตรวจพื้นที่พร้อมทั้งหาแนวทางการช่วยเหลือส่วนสาเหตุคาดว่าหลังจากที่มีการหุงอาหารในช่วงเช้าเจ้าของห้องอาจลืมปิดแก๊สทำให้แก๊สรั่วออกมาเมื่อเวลาผ่านไปแก๊สที่ไหลออกมาจากถังดันให้สายแก๊สหลุดและไหลซึมออกมาทั่วห้องพอช่วงเกิดเหตุนางสาวรุ่งอรุณสาคเรศน้องสะใภ้ได้เข้ามาในห้องและเปิดไฟทำให้กระแสไฟเกิดปฏิกิริยากับแก๊สที่ลอยอยู่ในอากาศจนเกิดระเบิดขึ้นนั่นเองทางนี้การเข้าตรวจสอบพื้นที่ในวันนี้ทางฝ่ายปกครองจะนำเรื่องกลับไปหารือกันอีกครั้งว่าจะมีแนวทางการช่วยเหลือในเรื่องความเป็นอยู่และค่ารักษาจะสามารถช่วยเหลืออะไรได้บ้างสำหรับอาการของผู้บาดเจ็บทั้ง5รายดังนี้ 1 เด็กหญิงสิรินทิพย์เย็นจิตหรือน้องน้ำเพชรอายุ6ปีลูกสาวของเจ้าของห้องถูกเพลิงไหม้ประมาณ 90% มีบาดแผลบริเวณหลังแขนทั้งสองข้างและใบหน้าพักรักษาตัวอยู่ที่ห้อง ICU โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ 2 เด็กหญิงกาญจนาภาสัตยาคุณอายุ8ปีหลานเจ้าของห้องไม่ได้ถูกเพลิงไหม้ถึงผิวหนังแต่ถูกเพลิงไหม้ผมด้านหลังขนคิ้วและขนจมูกน้องหายใจเอาแก๊สเข้าไปทำให้เปลวเพลิงลวกขนจมูกแพทย์ให้นอนดูอาการเนื่องจากผู้ป่วยสูดเอาแก๊สเข้าไปในร่างกายนอนพักรักษาตัวอยู่แผนกเด็กโรงพยาบาลสระบุรี 3 นางสาวศิรานีเย็นจิตอายุ41ปีเจ้าของห้องอาการถูกเพลิงไหม้ 55% มีบาดแผลที่ใบหน้าแผ่นหลังลำคอแขนทั้งสองข้างเท้าและขาด้านซ้ายพักรักษาอยู่ห้องผู้ป่วยรวมที่โรงพยาบาลสระบุรี 4 นางสาวรุ่งอรุณสาคเรศอายุ46ปีน้องสะใภ้ของเจ้าของห้องอาการหนักที่สุดถูกเพลิงไหม้ไปทั้งตัว 99% ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจและพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลสระบุรี 5. นายชวันวิทย์เย็นจิตอายุ 33 ปีน้องชายของเจ้าของห้องถูกเพลิงไหม้ที่ลำตัวประมาณ 30% มีบาดแผลที่แผ่นหลังแขนทั้งสองข้างและขาทั้งสองข้างและใบหน้าเล็กน้อยต้องสอดท่อช่วยหายใจเนื่องจากหายใจเองไม่สะดวกรักษาตัวที่ห้องพักรวมโรงพยาบาลพระนารายณ์มหาราชจังหวัดลพบุรีนางสาวศิรานีเย็นจิตเจ้าของห้องที่พักรักษาตัวอยู่ที่ห้องพักผู้ป่วยหญิงสามารถลุกนั่งพูดคุยได้ตามปกติแต่ร่างกายยังมีบาดแผลที่เกิดจากความร้อนทำให้ผิวหนังลอกและพุพองโดยเจ้าตัวเปิดเผยกับทีมข่าวว่าเมื่อตอนเช้าก่อนเกิดเหตุตนได้ขี่รถจักรยานยนต์ไปส่งน้องน้ำเพชรลูกสาวที่โรงเรียนจากนั้นก็กลับไปทำงานที่โรงงานพอช่วงเที่ยงก็กลับมากินข้าวที่ห้องพักโดยทอดไข่เจียวเมื่อทอดเสร็จก็ปิดเตาแก๊สแต่คาดว่าน่าจะลืมปิดวาล์วที่ถังแก๊สหลังจากนั้นตนก็ออกจากบ้านไปทำงานต่อที่โรงงานกระทั่งช่วงเย็นตนกับนางสาวรุ่งอรุณหรือน้องสะใภ้ก็ได้ขับรถไปรับลูกสาวของตนที่โรงเรียนและไปตลาดเพื่อซื้อของสดเพื่อทำกับข้าวเมื่อถึงบ้านตนเห็นน้องสะใภ้ซื้อของสดมาเยอะแต่ที่ห้องไม่มีตู้เย็นตนจึงเอ่ยปากว่าให้เอาของสดไปฝากแช่ไว้ที่ตู้เย็นของตนภายในห้องจากนั้นน้องสะใภ้ก็เอากุญแจไปเปิดห้องตนโดยมีน้องน้ำเพชรลูกสาวของตนวิ่งตามเข้าไปส่วนตนก็กำลังจอดรถอยู่หน้าบ้านทันทีที่น้องสะใภ้เปิดสวิตช์ไฟก็มีเสียงพรึบขึ้นมาพร้อมเปลวเพลิงที่พุ่งออกมานอกห้องและแรงของระเบิดก็ผลักตนและน้องชายกระเด็นออกไปจนแน่นหน้าอกจากนั้นตนก็วิ่งเข้าไปอุ้มลูกสาวออกมาจากกองเพลิงส่วนน้องชายก็เข้าไปอุ้มน้องสะใภ้ออกมาจากนั้นเพื่อนบ้านก็เข้ามาช่วยเหลือและเรียกรถกู้ภัยมาระหว่างที่รอรถกู้ภัยลูกสาวตนได้แต่ร้องและบ่นว่าเจ็บเนื้อตัวมีรอยไหม้และบอกว่าแม่หนูง่วงหนูจะหลับแล้วซึ่งตนก็ได้แต่ปลอบลูกและพยายามเรียกไม่ให้ลูกหลับส่วนน้องสะใภ้ตอนที่น้องชายอุ้มออกมาก็ยังสามารถพูดได้ถึงแม้เนื้อตัวผิวหนังจะถูกไฟไหม้และลอกออกทั้งตัวโดยน้องสะใภ้ที่หนุนตักน้องชายพูดว่าตัวเองเขาจะเป็นอะไรไหมเขาจะตายหรือเสียโฉมไหมน้องชายก็ได้แต่ปลอบว่าไม่เป็นอะไรต่อให้เสียโฉมก็ยังรักตอนนั้นทำอะไรไม่ได้จริงๆได้แต่ให้กำลังใจแต่เมื่อเวลาผ่านไปเริ่มมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ค่อยออกทั้งนี้หลังจากนี้ตนไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรคงอยู่กับพี่ชายไปก่อนแต่ตอนนี้เป็นห่วงลูกมากได้แต่ภาวนาอย่าให้เป็นอะไรมากอยากให้เขาหายไวๆขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ